สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้ย่าพาทำกับข้าว เมนูหมกหน่อไม้นะคะ หมกหน่อไม้ใส่อันหมูพร้อม
ล้างผ่านอันนั้น
หมูก็หลายหลาย
อันนั้นไป
ใส่หมูหลายหลายเบะ
โอ้ นั่นแหละมันแซ่บ
มันจังแซ่บแม่นบ่
ตั้งท่าเฮ็ดหยัง
นี่ใส่ละหมก
เอาไป
ไปใส่ละ
หนึ่งหน่อไม้ดิ เก็บมา
บ่แม่นสิเปลี่ยนเล็บบ่
บ่เปลี่ยน เดี๋ยวหน่อยก็ออกแล้ว แล้วดำหน้าก็
นี่ใส่จองหามาอีกนี่ เอาให้เฮาไปทางไหนเบิด
พริกนะคะ นี่ โขลกพริกนะคะ โขลกพริก ใส่หมู ใส่ข้าวเบือนะคะ ลงไปนะคะ กับคลุกๆ ใส่ระบบผงชูรสเบะ
ยัง
ลาบเทา ก้อยหอย นี่ใส่
สองนะ
ใส่ผงนัวนะคะ ใส่ผงนัวนะคะ
ทำปลาไก่แล้ว เราถือว่า
ไปอันผ่านโลกเดี๋ยวโซเชียลเลย เห็นบ่
ใส่ปลาร้าแล้วก็น้ำปลาลงไปนะคะ คลุกๆ ให้เข้ากันไหม หมากพริกเขียว ใส่เป็นหมากพริกหลอพร้อม ใส่พริกหลอ ลุงเสือถ่าห่อแล้วเด้อค่ะ ลุงเสือ ลุงเสือมาอัน ถ่าซิมฝีมือ หมกหน่อไม้ ย่าพา
มันก็ว่าตอน
ตอนหน่อไม้ คือได้หน่อไม้เบะ
โอ้ย แม่สุมมาให้หน่อไม้
หน่อไม้ไผเลี้ยงน่ะบ่ เออ สิเอาถิ่มเป็นหยัง
หือ
โอ้ย ตอนหน่อไม้เพิ่นยังเอาถิ่มอยู่ มันใหญ่กับหมกโลด
เอ้า คันจานมันนะ มันยังคนครับ
ซิมแล้วรสชาติแซ่บแล้ว ห่อแล้วเด้อบัดนี้ค่ะ สองแม่ลูกเพิ่นห่อหมกหน่อไม้ช่วยกัน ใส่ลุงเสือห่อให้เบิ่งอยู่
หือ
บ่ ห่อใหม่ ห่อใหม่
บ่
เออ
ลุงเสือทำได้ทุกอย่างครับ เดี๋ยวจะทำพิธีให้ดูนะครับ อันนี้มันฝาเช็ดเอาสีแล้วเนาะ เช็ดโลดเลย
เพิ่นเช็ดแล้วใบตองนะ ห่อโลด เบะเราเช็ดแล้ว คือได้ผักสะแงงเบะ
เพราะนั้นไม่ซื้อ
หอมมาก ผักสะแงง เพิ่นปลูกได้เนาะ มืดมืดเฮือนก็ได้ ยกให้เบิ่งใกล้ๆ ผักสะแงงนะ ตัดเป็นชิ้นๆ แล้ว
ให้เพิ่นหมกนี่ มื้ออื่นเช้าเพิ่นยังได้ห่อ
หอมมาก
แล้วไปคั่ว
แงง ยามมื้อแลงค่ำลงมา ลักษณะลุงเสือ หมกห่อนะครับ
มันบ่เห็นเอาลงมาต่ำๆ
หมกห่อ
เออ ห่อยาวๆ ครับ ได้การ
ห่อซอยเบะซื้อดอก
เอาไปใส่นี่ใส่
น้ำมันดิ โอเค
ใส่ผักสะแงง
บ่มีแต่ลูกโดดเนาะ
นี่เด้ ลูกโดดก็มีอยู่
พอทิ่มลงนั่นแหละลูกโดด
น้ำมัน นั่นสิ นั่นนั่น
ใส่หมูสามชั้นอยู่ครึ่งโล แม่นบ่เบะ
บ่มักเผ็ด มันบ่มักเผ็ดเนี่ย เผ็ดกินยาก คนบ่กินเผ็ด บ้องเต็มขนาด
อากาศร้อนแฮงมื้อนี้ ร้อนคักเนาะ ตอนนี้แบบ โอ้ เหงื่อไหลไคลย้อย เอ้าคัก ฝนก็บ่ตกลงมา
ได้หมุน
ร้อนอีหลี
นั่งอยู่เฮือนก็ยังร้อนสิตาย จักตอกสองหมัด
เพราะว่า
บ่แล้ว
เมื่อวานนี้แห้ง แห้งกว่า
บ่ มื้อนี้ยอดเยี่ยมเลย นั่งอยู่ในเฮือนเพิ่นก็ยังปานอยู่
แสดงว่าฝนสิตกมื้อแลงนี้
ให้มันตกลงมาในร้อนคัก สิได้มีน้ำดำนาพร้อมเนาะ สิได้บ่ต้องสูบ
จะหาโลมาไว้ ลูกเราก็บ่เฮ็ด เฮ็ดเพื่อลูก อันนี้ดิ
เบิดแล้วบ่
ยังหมกหนึ่ง
เบะบ่ขึ้นฮอดโพะบ่เบะ ขึ้นฮอดโพะอยู่บ่
ฮอดอยู่
ขึ้นฮอดอยู่ สิไปอีกเมื่อใดบัดนี้เจ้า
โอ้ยจังแล้ว จังได๋
เกี่ยวข้าวแล้วละ โพเอ้ย เบว่าเกี่ยวข้าวแล้วละเด้อ จังพ้อกัน เกี่ยวข้าวแล้วพุ้นแล้ว อีก 4 เดือนข้างหน้า ปีใหม่พุ้นละ ปีใหม่ยังพ้อกัน โอ้ เป็น 10 ห่อแล้ว สวยงามมาก
3-4 มื้อก็ไปส่งแล้ว
ฮะ
อีก 3-4 มื้อก็ไปส่งแล้ว
บ่ ลุงเสือบอกว่าอีก 3-4 มื้อสิเอาย่าพาไปส่งหาปู่ผ่องเด้อค่ะ บ่ไปจังใด โพะอยู่พุ้น
จังหวะ
กินข้าวซะก่อน กินข้าวแล้ว
เอาไปญี่ปุ่นก็ได้
บ่
ได้บ่ ยิบแล้วก็ขายญี่ปุ่นแล้วเนาะ
เออ ไปเงียบขายญี่ปุ่น
โอ้ย มึงเนี่ย
ขนของไปเลยนี่ ขนกบขนหยังไปเฮ็ดขายญี่ปุ่นเลย
หยิบแล้ว
เย็บขายอยู่พุ้นเลย
เออ
โอ้ย สุดยอด
ได้การแล้ว
อันนี้ก็บ่มีผู้กินผู้อยาก
หมากบัว ไปจักห่อแล้วล่ะ
เสร็จแล้ว
หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ประมาณ 12 ห่อ โอ้ สวยงาม
ได้ 1 โหล
ได้ 1 โหล เอามาข้างหม้อ
ลาบเทาเด้อยู่ไสซั่น
เออ เดี๋ยวค่อยแกะซื้อมา ค่อยค้นเข้าไปข้างในละ
โอ้ย อันนี้ก็บ่ฮู้สึก
นี่นะคะ ย่าง ไม่ใช่ย่าง นึ่งแล้วนะคะ นึ่งแล้วนะคะ
ว่า
ฝามันมาปิด พาเพิ่นอาบน้ำก่อน
ถามสื่อคือทำไม
เรียบร้อยนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็สุกนะคะ ข้าวเบือสุกก็คือสุกค่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้ง่ายๆ
หน่อไม้ส้มก็แซ่บ
ตามนี้เลยค่ะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ มาแกะดูนะคะ เป็นไงบ้าง แกะให้ดูนะคะ เรียบร้อยนะคะ หน้าตาดีมาก อร่อยด้วยนะคะ แอดชิมดูแล้ว มาทานข้าวด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ